จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ตอนนี้นะคะได้มีการผลักดัน Soft Power อาหารไทยค่ะ เป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะ โดยพลังหลักสูตรปยป ที่จะมีการนำนักบริหารระดับสูง ซึ่งเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ ไปลงพื้นที่นะคะ โดยเร่งสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรมค่ะ นางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายนันทพงศ์จิระเลิศพงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ นางสาวราณีอิทรัตน์ผู้อำนวยการสามรักษาการในตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานปยป และผู้เข้าร่วมหลักสูตรปยป ร่วมประชุมในการขับเคลื่อนโจทย์บูรณาการการยกระดับอาหารไทยให้เป็น Soft Power ที่สามารถเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศค่ะ โดยนายนันทพงศ์จิระเลิศพงศ์นะผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ได้กล่าวว่าในข้อมูลทุกด้านในการขับเคลื่อนด้านอาหารจะใช้เป็นพื้นที่ต้นแบบนำเสนอนายกรัฐมนตรีคณะผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรการพัฒนานักบริหารระดับสูงผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงหรือว่าหลักสูตรปยป ซึ่งในแต่ละกระทรวงก็จะทำงานร่วมกันค่ะในการบูรณาการรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะว่าผู้ใดเนี่ยนะคะมีผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็อยากได้อะไรบ้างที่จะใช้ Soft Power ในการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจังหวัดเพชรบุรีก็จะมีจุดเด่นก็คือเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวก็ล้วนแล้วแต่มีชื่อเสียงค่ะแต่ก็ยังคงพบจุดอ่อนนะคะก็คืออาหารที่ผลิตส่งออกและให้บริการโดยชุมชนส่วนใหญ่เนี่ยขาดการสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรมค่ะ ดังนั้นก็เลยอยากจะเน้นรูปแบบการเล่าเรื่องสินค้าที่ส่งออกเนี่ยก็ควรจะมีเรื่องราวมีสตอรี่นะคะแล้วก็มีคอนเทนต์ในการผลิตค่ะ จะได้เป็นการสามารถเข้าถึงชาวต่างชาติจนเกิดการบอกต่อแล้วก็สามารถเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อการส่งออกเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืนค่ะ